Good morning ค่ะ ขอต้อนรับสู่เช้าวันใหม่นะคะ วันนี้เราก็เช็คเอาท์จากที่พักที่เมืองเกียวโตนะคะ และเราก็กำลังจะเดินทางไปที่อูจิค่ะ อันนี้นะคะขับออกจากเกียวโตไปอูจินะคะ ซึ่งอูจิก็ยังเป็น อยู่ในจังหวัดเกียวโตอยู่นะ แต่มันอยู่ขอบๆแล้วอะเนี่ยนะแต่จริงๆเมืองเกียวโตถ้าเราขับรถเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางขับรถของเขามันเป็นเลียบแม่น้ำอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ น่าจะยาวไปถึงสะพานที่มี รูปปั้นนักเขียนชื่อดังอยู่อะค่ะ สะพานเคียวนิสอะไรเนี่ยแหละที่อูจิเลยนะคะ เนี่ยตรงไปแล้วก็ขับไปอ่ะใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จากใจกลางเมืองเกียวโตเนี่ยก็ไปถึงเมืองอูจิแล้วค่ะ เราถึงถนน ชาเขียวแล้วค่ะ ไปดูกัน ถนนชาเขียว นี่นะคะ ที่อบอวลไปด้วยชาเขียวค่ะ จริงๆก็คือมันยังไม่ถึงเส้นหลักนะ แต่ว่ามันก็เริ่มมีของขายแล้ว มันก็มาถึงสถานที่คุ้นเคยนะคะ เรามากันเช้ามากตอนนี้ประมาณ 10:30 นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่วัดเบียวโดอินก่อนค่ะ เราคิดว่าเราอ่ะ น่าจะมาทีแบบคนญี่ปุ่นมาเที่ยวอูจิอีกมั้ง เพราะว่าเราเพิ่งมา เวลานี้ เมื่อปีที่แล้วเองนะคะ แล้วเราก็มาซ้ำแต่จะบอกว่า ปีนี้ อากาศร้อนกว่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเรามาประมาณต้นเดือนด้วยซ้ำแต่นี่กลางเดือนตุลาแล้วอ่ะก็ยังไม่เย็นมากเท่าไหร่ แต่ก็เรียกว่าอากาศสบายๆ แต่แดดก็แรงใช้ได้ค่ะ นี่คือบรรยากาศก่อนเข้านะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน กลับมาที่วัดเดิมนะคะ วัดในเหรียญ10 เยนค่ะ ก็ยังสวยแล้วก็งดงามเหมือนเดิม ยิ่งถ่ายรูปนะคะยิ่งสวยเลย
ใครสวยเราสวยเหรอ เราสวยเหรอ
สวยไหม
ทำสวยดิทำหน้าสวยดิ
ถือหน่อย
ทำหน้าสวยเร็ว
<laughs>
ตัวเล็กอยู่ตรงนู้นเห็นไหม นู่นน่ะตัวเล็กตัวเล็กสุดนู่น ลูกเต่าอ่ะตัวเล็กสุด
เต่าว่ายน้ำน่ารักจ้ะ
ว่ายน้ำช้าง
เต่าในวัดเปียวโดอิน
ตัวใหญ่นี่มันปลาคาร์ฟหรือเปล่าไม่ใช่นะ
มุมอีกมุมหนึ่งนะคะของวัดสวยงามเหมือนกัน
อย่างเรียบร้อยเลย
อย่างกับภาพวาดเลย นี่นะคะก็เป็นอีกอาคารหนึ่งนะคะ ซึ่งในนี้มันก็น่าจะเป็น อะไรเอ่ยโฮหลังจากโฮโซคุน Museum
ถ่ายให้ตาหน่อยเร็ว
คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็จะเป็นตรงนี้ซึ่งก็สวยดีนะ
อ่ะลงไหมล่ะผิงก็ลงไปถ่าย
แล้วก็สงบ ชอบตรงนี้นะคราวที่แล้วมา ก็คือชอบตรงนี้มาก ๆ เลย
พอเมื่อยแล้วไปลง
ค่ะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ
มินาโมโตะโยรินะคะ
จริงเหรอคะ grave แปลว่าอะไรนะ
grave แปลว่าโลงศพเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น
เหรอคะ
grave ของคนคนนี้
เหรอ นี่นะคะ
ใช่
คราวที่แล้วที่เรามาเขาปิดนะคะ ไม่ให้เราเข้าทางนี้นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเห็นคนญี่ปุ่นเขามาไหว้พระกันตรงนี้ ไหว้นมัสการกันตรงนี้นะคะ ก็เราเดินมาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ นี่ภาพรวมของวัดอูจินเบียวโดอินนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Phoenix Hall คือ hall ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ และเดี๋ยวเราก็วนรอบแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะออกไปที่ถนนเส้นชาเขียวไปทานอาหารกันค่ะ ไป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 มีร้านราเมงเหมือนเดิมนะคะ
มามา อยากรู้ว่าเป็นยังไงแอลกอฮอล์ฟรีมัทฉะเบียร์เออแปลกดีนะ
เป็นมัทฉะเบียร์แต่ไม่มีแอลกอฮอล์ ลองไหม
เออน่าสนใจไหม
ค่ะมาแล้วพอเราแล้วเราก็เพิ่มผงชาเขียวเพิ่มขึ้นอีก
ได้ทำไมอ่ะ
มันเยอะมาก มันเยอะมากเลยค่ะ
เหรอคะ
ไม่รู้ว่าแม่จะกินหมดไหมอ่ะ
สั่งเบียร์มาแล้ว เบียร์อะไรนะ เบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์
มัทฉะเบียร์
เอาเลย ลองดู
เป็นไงบ้าง เบียร์ชาเขียว
ซ่าซ่า
รสชาเขียว
ค่ะแล้วทุกคนก็มาจบด้วยไอศครีมชาเขียวนะคะ
ที่อื่นมันจะอารมณ์แบบครีมเยอะอะไรเงี้ยผง
ถนนชาเขียวเราก็ต้อง
คือชาเขียวปริมาณมันน้อย
ไอศครีมชาเขียว
ความหอมมันก็จะน้อย
ร้านนี้ต้องลองค่ะเป็นร้านชื่อดังของที่นี่แหละค่ะ
อันนึงนะ
คนต่อคิวยาวเลยเห็นไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ
พอกินไอติมชาเขียวไม่เยอะไม่มีร้านไหนเหมือนของที่นี่เลย
ต้องอูจิเลยใช่ไหมคะ
ถ้าใครอยากกินไอติมนี้ขอให้มาที่อูจินะคะ แล้วก็หาร้านนี้เลยนะคะ หน้าร้านเป็นแบบนี้ค่ะค่ะแต่ว่า
อร่อยมาก
ร้านเนี้ยมันจะอร่อยที่สุดในใจเลยนะ
อืม
ถ้าใครอยากกินบ้างก็มาที่ร้านนี้เลยนะคะ
ปั๊มปั๊มปั๊มร้านนี้เลยนะคะ
ก็บาย แกงเล่น
<laughs> ปากเป็นสีเขียวเลย
เขาถังขยะเขาให้ทิ้งได้เนี่ย
อืม
ใช่ครับ
เติมนะคะ ไปเติมอีก ไปเติมไอติม
And what is it? Roasted. อ๋อมัทฉะ one.
แล้ว ได้แล้วครับ
ありがとうございます
อ๋อโอเค
อ๋อ
thank you นี่นะคะ ก็กลับมาที่เดิม มาชมวิวที่เมืองฟูจินะคะ สะพาน
The Tale of Genji
นี่แล้วก็บ้านเมืองนะคะ ก่อนจะจากลาเมืองอูจิกันตอนนี้นะคะ
9000
เราก็ออกจากเมืองอูจิมาแล้วค่ะ แล้วเราก็กำลังจะขับนี่สถานี JR มองไม่เห็น ใช่ แล้วก็กำลังจะไปเมืองนาระกันต่อนะคะ ใช้เวลาจากที่นี่นะคะ แบบไม่ผ่านทางด่วนก็ประมาณ 54 นาที ถ้าขึ้นทางด่วนก็ประมาณ 40 กว่านาทีค่ะ จังหวัดนาระแล้วค่ะ เป็นทุ่งหญ้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ
ยาเหรอ
ทุ่งอะไรอ่ะ
นา
ทุ่งนา
ยา
ทุ่งนากว้างๆนาระแล้วนะคะ
สวรรณา
มาถึงแล้วนะคะ แต่เราก็เปิด GPS แล้วก็หาที่จอดรถที่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็เดินอ้อมทางด้านหลังนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปก็คือวัดโทไดจิก่อนนะคะ
จะไปที่ปาร์คกวางแต่ว่ากวางที่นี่น่ากลัวเพราะหนูเคยมาแล้ว
<laughs> ถ้าเราขับรถเนาะจริงขับรถเนี่ยค่ะ จากเกียวโตไปอูจิมันก็ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า แล้วจากอูจิมานาระจริงๆอ่ะมันก็ไม่ถึง 50 นาทีนะ เราก็ใช้เวลา 40 กว่านาทีค่ะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะการขับรถมันประหยัดเวลามากๆ ประหยัดเวลา เพราะว่าปีที่แล้วเรานั่งรถไฟเนี่ย การจะไปอูจิ แล้วต่อนาระภายใน1วัน มันก็ค่อนข้างจะต้อง วางแผนกันเยอะและออกแต่เช้า เหมือนวันนี้เราก็ออกกัน 9:30 เกือบ 10 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเที่ยวได้ ตอนนี้ก็ยังไม่บ่าย 2เราก็มาถึงเมืองนาระแล้ว ซึ่งก็การขับรถก็สะดวกสบายแค่อาจจะต้องแน่นอนว่ามีค่าใช้จ่ายที่ มากกว่านิดหน่อยในกรณีของที่จอดรถนะคะจริงๆก็คือต้องดูที่จอดรถให้ดีแหละ
เรายัง
ถ้าใกล้มากๆเนี่ยยิ่งเป็นที่ท่องเที่ยวที่คนพลุกพล่านสุดๆ ยังไงมันก็แพงมากแบบเมื่อวานของเรา
แล้วก็ เรายังไม่ถึงตัวตรงที่มีกวางเยอะๆดีขี้กวางหนูเหยียบขี้กวางซะแล้ว มีขี้กวางเยอะมาก
ยังไม่เห็นตัวแต่ว่าได้ขี้มาแล้ว
เยอะ เห็นเยอะ
ไป
เห็นอยู่2ตัวแล้วตอนนี้
โอเค ไปไปไป วันแล้วนะคะ ก็คืออย่างที่บอกเรามาทางด้านหลัง ขึ้นเนินมา ขึ้นเนินมานะ เพราะว่าที่จอดรถของเราเนี่ย เราก็ว่าแล้ว แต่มันมี park เต็มเลยนะ เหมือนถ้าเอารถมาก็เขาคงแนะนำให้ไปจอดตรงนั้นนะคะ แต่มันต้องขึ้นอ้อมมานะ ขาขึ้นอ่ะ มันก็ต้องขึ้นเนินใช่ไหม แต่ขาลงก็อาจจะง่ายขึ้นหน่อย แต่ลองต้องแตง
กวางก็เลยปิดค่ะ
<laughs> อะไรนะ
กวางกำลังจะหวดก็เลยปิดค่ะ
<laughs> กวางจริงๆแล้วนะคะ เพราะมีกวางนัวเนีย อันนี้ยังไม่ใช่นะคะ นู่น ข้างหน้านู่นคือจุดมุ่งหมายของเรานะคะ ไปตามฝูงชนไม่ว่าเมื่อไหร่ตอนไหนก็คนเยอะตลอดเวลา ก็มี ลูกอีกคนมากับฉันตลอดทางเลยฉันไม่เข้าใจเธอต้องการอะไรจากฉันอะ
เขาอยากกินอาหารจากเธอ
ฉันไม่มีอาหารให้เธออะเธอตามฉันมาทำไมเนี่ยฉันดูเหมือนคนมีอาหารเหรอ <laughs> แล้วค่ะว่าเราอะเข้าทางข้างหลังวัดจริงๆแล้วก็กลายเป็นว่าเราเข้าวัดแล้วโดยที่ ประตูที่เราเห็นตรงนี้คือประตูที่เดินเข้ามาแล้วแต่ว่าไม่ได้เราอยากสัมผัสความยิ่งใหญ่อลังการแบบว้าวก่อนเข้านะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะออกแล้วเข้าใหม่ <laughs> รีรันนะคะเอาใหม่ นี่คือปั๊มปั๊มนี่คือทางเข้าของแท้ ของแท้นะคะ นี่แหละความอลังการของวัดโทไดจินะคะและแล้วเราก็มาซ้ำอีกแล้วภายในรอบ1 ปีเรามา2 ครั้งนะคะ น้องกวางวันนี้ป้วนเปี้ยนนะคะ
ไปละไปดีกว่าไปดีกว่าไม่ชอบเลยเกลียดมากเลย
นี่มาหาตัวนี้มีเขา กลัวกลัวกลัว
ไม่ชอบ
ไปกันเถอะ เต่าเธอมองอะไร
เวอร์
สงสัยเต่า
เฮ้ย อยากกับหัวงู
เธอสงสัยอะไรพวกฉัน ดู ไอ้เต่าน้อยนะเมืองนาระ
ใช่ มันไม่ได้มีแต่กวางนะคะ มีเต่ากับปลาด้วย แต่ว่าเต่ามันหดเข้าไปแล้ว
อ๋อเหรอคะ <laughs>
อุ้ยยังอยู่
เอ้ยมันมองผิงๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนมันหุบเหมือนเล่นเกมกับหนูเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันหุบแล้วก็ขึ้นหุบขึ้นหุบขึ้น
หุบขึ้นหุบอ๋อนี่นะหุบขึ้นหุบลงหุบขึ้นหุบลง หน้าเหมือนอีทีเลยอ่ะดู
ไม่ใช่ หนูดูก่อน
พิงมาดูหน้ามันใกล้ๆไปแล้วน้องเต่าไปแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
มันชอบ ขุดแล้วก็ขึ้นขุดขึ้น
ระวังตกลงไปนะลูก
มันชอบขุดขึ้นขุดขึ้น
<laughs> ทำไมหุบขึ้นยังไง <laughs> อันนี้นะคะเราก็ออกจากนารานะแล้วเราก็กำลังจะขับไปโอซาก้าระหว่างนี้ก็ก่อนจะขึ้นทางด่วนเดี๋ยวเราแวะลอสันนะคะซื้อกาแฟสักหน่อยที่นี่หากาแฟยากมากเลยไฟช็อต ไฟชัดไฟชัดไฟชัด บ้านแล้วนะคะนี่ค่ะบ้านของเรานะคะ เข้าทางนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะนี่ก็คือห้องมีรองเท้าน่ารักมากเลย นี่นะคะนี่ห้องเครื่องซักผ้าเครื่องอาบน้ำนะคะนี่ห้องชั้นล่างค่ะตอนแรกเขาเปิดไฟไว้ให้เราอย่างนี้นะน่ารักมาก นี่นะคะ นี่น่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะว่ารองเท้าว่าเตรียมให้ครบทุกคนแล้วก็มีของเบบีนะคะ นี่คนนี้จองสีนี้ละ คือที่ญี่ปุ่นใส่ใจมากถ้าก็ถามว่ามีใครมาพักเราก็บอกว่ามีเด็ก2 คนเขาก็เตรียมรองเท้าสำหรับเบบีให้เลยนะคะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย closet อันนี้คือเตียงเด็กเตียงเบบีลูก
ไหนจิ้มเดดี้
เตียงเบบีอยู่ในนี้ นะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน ด้านบนกันค่ะ ด้านบนนะคะ มีห้องน้ำตรงนี้ด้วยนะ มีห้องน้ำสองที่ อู้ห้องนั่งเล่นอยู่ด้านบนไหนเปิดไฟตรงไหนเอ่ย นี่นะคะ นี่เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะ มี step ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งด้วยเด้อ ห้องนอนอีกทีอยู่ชั้นบน อันนี้โต๊ะทานข้าว
ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยน่ารักมากอะครัว
ลงไปทำไม
มีตู้เย็นนะคะ มีไมโครเวฟ นี่ ช่อง freeze อยู่ด้านล่างนะคะ เฮ้ยน่ารัก มีอีกชั้นหนึ่งห้องนอนอยู่ชั้นบน นี่นะคะ นี่ใช่ไหมคะ ที่มันเชื่อม connecting กับห้องตรงนี้นะ มันก็คือปูเสื่อทาทามินอนได้นะคะ ตรงนี้เลย นี่ ก็คือจากตรงเนี้ยก็ปูเสื่อนอนได้ แล้วยังมีอีกชั้นนะคะ ก็คือชั้นบนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือห้องน้ำชั้นบน
เจเจอยู่ไหนคะ
มีห้องน้ำสองห้องนะคะ
เจเจอยู่ไหน
ชั้นล่างชั้นบน ชั้นบนกันนะคะ
แม่คะทำไมมันไม่มี แบบเตียง
Watch your step ระวังด้วยนะคะเด็กๆ
ไม่มีอันนี้
อู้ นี่คือห้องบน ห้องนอนชั้นบน จริงๆจุได้หลายคนมากเลยนะ ข้างล่างก็เป็นเสื่อทาทามิ ให้ปู
เฮ้ย
ตรงนี้ก็เป็นเสื่อให้ปู ได้ 3 ที่นอน
หยุดขึ้นมาเดี๋ยวนี้ หยุด
ได้มาเจอห้องนี้ใช่ไหมคะวึบ แต่นี่ตาด้านเจอห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องค่ะ นี่เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ปิดได้นะ ตรงนี้เป็นแบบวอร์ดรอปซื้อตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันดึงปิดได้ แต่เราอย่าปิดเลยเพราะเดี๋ยวมันจะอึดอัด น่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊กมุกมิกมากเลย
ขึ้นลงบันไดดีๆนะ
ทำไมมันไม่มีเตียงแบบสองชั้นซ้อน
โอเค นี่ตรงนี้ก็อะไรเนี่ยของเล่นเด็กเต็ม <laughs> ประมาณนี้นะคะ
ข้างบน
นี่น่ารักน่ารักคือกลับมาจะคืนรถนะคะ นี่เจอปั๊มอยู่ใกล้ๆเราต้องมาเติมน้ำมันก่อน
ทำไมอ่ะน้ำมัน
แปลกมากเลยอะปั๊มเนี้ยมันอยู่ข้างบนอะหัวจ่ายอะค่ะ เออ ตลกแต่แปลว่าเขาจะเติมให้เราใช่ปะ เขาบอกว่ารอแป๊บหนึ่ง
อืม
มีความแปลกใหม่ตลอด <laughs> มาคืนรถแล้วนะคะ แล้วเราก็นั่งรถไฟมาที่
ได้เขาคุจอง
ไดโคคุโดบัสเอนเม
The Buster and Me คือ
นะคะ
มาทำอะไร
อะไร
กิ
เฮ้ยกินหนี
คูชิคาสึอุ้ยกล้องมัว
อีกแล้วครับ
เอ้ย มันมัว เราจะกินคูชิคาสึเอ้ยเอ้ยมัว
โอเค
ได้ละไปนี่ก็คือชินเซไก่นะคะ
เออ
แต่ป๊าตอนเรามาครั้งแรกเราผ่านทางนี้
ไป
กลางวันเราเดินผ่านทางนี้อยู่ อันนี้มันมีความแบบตลาดโบราณอะ เออโบราณโบราณนะคะ มีของกุ๊กกิ๊กโบราณอะสมัยเก่า นี่ก็คงแบบที่เก่านะ แต่มันก็ดูซบเซาไปหน่อยนะ จะเป็นคนญี่ปุ่นมากินกันเอง
ร้านซูชิแล้วก็เขาก็
อันนี้ร้านอะไรอ่ะ ร้านยิงธนูนะคะ กลับมาแล้วนี่มาเส้นหลัก เส้นที่คึกคืนนะ
มีพวกชาบูด้วยนะมี
แล้วก็กลับมาที่ร้านเดิม yes
เนี่ยของหนู
นี่นะคะ
ของหนูของหนูของ
ร้านเดิม
มันมีชาบูด้วย
คุชิคัตสึแต่วันนี้เรานั่งข้างล่างค่ะนี่นะคะ
แต่มันไม่อยู่
ก็ทานกันอิ่มแล้ว อิ่มแบบอิ่มแปร่ นี่นะคะ กินไปกี่ไม้เนี่ย
ทำไม กด
สั่งแบบ4 5 6รอบครั้งละ10 ไม้นะ
หา เพราะว่ายังไงเจ๊ก็ดูว่าเจ๊จะไม่ได้กิน
เดี๋ยวทานเสร็จเราก็ต้องเตรียมตัวกลับไปจัดกระเป๋าแล้วค่ะเที่ยวครบเต็มแม็กแล้วนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ขึ้นเครื่องแต่เราจะยังไม่กลับไทย
มาม่าจะลงนะ
เราจะไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปกดกาชาปอง
เออ พาเด็กไปกดกาชาปองก่อน
ไปร้านเกมค่ะบ๊ายบาย
จากลายญี่ปุ่นนะคะ ก็ให้กดกาชาปองกันเพิ่มนะคะ อีกสักหน่อย ที่ชินเซไกนะคะ ไม่รู้จะมีตัวน่ารักอะไรบ้าง
ยังหมดไม่ได้อ่ะ ได้
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
หนูหวังว่ามันจะนี่
โอเค นะคะ เราก็เดินตามแมปมา แล้วก็แบบ เฮ้ย อันนี้มันใกล้ดีว่ะ มาเจอสถานีอะไรแปลกๆ
อย่าพูดคำหยาบใส่กล้องสิ
อื้อ อุ๊ sorry ค่ะ อันนี้มันใกล้ดีนะคะ จนมาเจอนี่รถรางค่ะ รถรางที่อยู่หน้าบ้านเรานั่นเองนะคะ
กระตุก
เปิดประสบการณ์อีกแล้วก่อนออกจากญี่ปุ่นนะคะ มาทดลองนั่งรถรางกันครั้งแรกนะคะ
อะไรอ่ะ
อันนี้นะคะก็คือเราเตรียมเงินไว้สำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่าไม่ รับเงินสดเท่านั้น แล้วก็ไม่มีระบบทอนเงินด้วยนะคะ รถแทรมนะคะ ที่เราจะขึ้นกัน ขึ้นมาแล้วนะคะบรรยากาศรถรางประมาณนี้เลย ฝั่งสุดท้ายของเรานะคะ คือมี Netflix ให้ดูด้วยค่ะ สุดยอดไปเลยอะ ดีงามที่สุดแล้วก็คือพบว่าบ้านแบบ cute มาก น่ารักมาก น่ารักแบบ บ้านมัน lively อะ บ้านมันมีชีวิต บ้านมันแบบ เอออบอุ่นอะน่ารักผิงชอบไหม
อ่ะฮะ
<laughs> มีห้องน้ำสองห้องด้วยนะคะ
ขอน้ำนี้ได้ไหมแม่
ค่ะ ก็เตรียมเช็คอินนะคะ ไป China Eastern Airlines ไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ไอพี่